เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่า R O B L O X คำนี้ถ้าอ่านช้าๆก็จะอ่านว่า Roblox ถ้าเร็วๆก็จะเป็น Roblox <coughs> ก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่องโปเต้นะฮะและในวันนี้นะครับน่าจะมีคนหลงเข้ามาดูเยอะเลยแหละเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของเราเลยนะที่ในช่องของผมเนี่ยนะฮะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกม Roblox แต่ก่อนหน้าที่ผมจะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูเนี่ยจริงๆอะผมเคยโหลด Roblox เนี่ยมาหลายรอบแล้วผมโหลดมาแล้วผมไม่รู้จะเล่นอะไรดีแล้วผมก็ลบไปแต่ว่าในตอนนี้เราจะมาทำการเล่นเกม Roblox อย่างจริงจังแล้วนะทุกคนซึ่ง map ที่เราจะมาเล่นในวันนี้เนี่ยก็คือ map นี้นั่นเองนะฮะเกมจำลองการตกปลา Fishing Simulator เอาละถ้าพร้อมแล้วก็กดเล่นกันไปเลยสิคะนั่นมันมีไอ้หนุ่มใจเกเรที่ไหนวิ่งมาล่ะนั่นน่ะสวัสดีฉันชื่อโคดดี้ขอต้อนรับสู่ท่าเรือแจ็คสันคุณมาที่นี่เพื่อเป็นนักตกปลาระดับปรมาจารย์เหมือนกันเหรอคุณคุณคุยกับปู่ฉันนะเขาไม่ชื่อว่าร็อกนีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เกษียณแล้วแต่ก่อนที่เขาจะเกษียณเขาเคยล่าสมบัติที่มีชื่อว่าวันพีชทุยจะบ้าเลยนะมันคนละเรื่อง login วันแรกนะครับได้รับเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะสามร้อยเก้าสิบห้าเหรียญกดยืนยันไปเลยว้าวมาถึงแล้วก็รวยแล้วนะฮะเนี่ยเอ้าไอ้คนดีมัน <laughs> มันนอนอะไรตรงนี้นอนอย่างนี้ก็ได้เลยฮะเกมนี้โอ้โหสุดยอดเอาละครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมมาต่อนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยแต่พร้อมแล้วเราก็จะไปกันเลยคนนี้เขาบอก I'm new เขาใหม่นะเหมือนผมเลยนะฮะบอกไว้ก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมว่าผมเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยนะแต่ว่าเขามีลูกศรชี้นะว่าให้เราไปทางนี้เดี๋ยวเราจะไปดีกว่านี่ไงบ้านของลอตนี่ที่เขาบอกว่าลุงของเขาเนี่ยอยู่บ้านนี้นะกด E ว่าเข้าบ้านของลอตนี่ไปเลยเหมือนว่าเราจะต้องมาทำ quest แรกนะฮะตอนนี้พูดคุยกับคุณลอตนี่
โอ้โหไงหลานเอ้ยมันดีมากเลยนะที่ได้เจอคนใหม่ๆในช่วงนี้ฉันชื่อลอตนี่แต่คนอื่นเรียกฉันว่ารอด
เอ้าสวัสดีครับลุงรอด
ฉันเดาว่าคุณเคยอยู่บนเกาะนี้เพื่อเริ่มอาชีพการตกปลาใช่ไหมล่ะคุณจะต้องการความช่วยเหลือในย่านน้ำแห่งนี้ฉันเห็นว่าคุณเนี่ยมามือเปล่าคุณจำเป็นต้องใช้สิ่งนี้นะรับไปสิ
ว้าวคุณได้รับ item แล้วเบ็ดไม้ขอบคุณมากครับลุงลอตนี่
เจ้าสิ่งนี้คือเบ็ดคันแรกของฉันมันช่วยให้ฉันจับปลาได้หลายพันตัว
เดี๋ยวถ้าลุงให้เบ็ดคันแรกกับผมมาได้แปลว่าลุงเนี่ยให้เบ็ดคันแรกของลุงเนี่ยกับทุกๆคนเลยอย่างนั้นเหรอแล้วมันจะเรียกว่าเบ็ดคันแรกได้ยังไงวะ
คุณต้องพิสูจน์คุณค่าของคุณบนเกาะแห่งนี้ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะมีพรสวรรค์ในการตกปลาให้ตายเถอะพระเจ้าคุณจะต้องแสดงให้ฉันเห็นว่าคุณเนี่ยมีทักษะสิ่งแรกที่ลุงจะให้เธอทำเนี่ยก็คือจับปลามาให้ลุงสามตัวแบบตัวเป็นๆปลาเหล่านี้เนี่ยแหวกว่ายอยู่รอบๆเกาะนี้ดังนั้นจึงไม่ยากหรอกที่จะไปจับพวกมันกลับมาหาฉันเมื่อคุณมีปลาเหล่านี้
โอเคครับคุณผู้ชมเหมือนเขาจะให้เบ็ดเรามานะงั้นตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะผจญภัยนะแต่ว่าตอนนี้โอ้บรรยากาศตอนกลางคืนนี่มันดูดีจริงๆเลยบวกกับเสียงคลื่นซัดสาดนี่มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมว่ากราฟิกนี่มันก็ใช้ได้เลยนะและประเด็นคือผมจะต้องไปตกปลาที่ไหนหรือว่าต้องอ๋อหรือว่าจะต้องลงเรือไปตกปลาหรือเปล่าหรือว่าเราจะสามารถยืนมันก่อนแล้วก็ตกปลาได้เลยอันนี้ผมไม่รู้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองอุ้ยนั่นเรือใครวะ ทำไมเรือมันเหมือนเรือตกหมึกจังเลยไหมเรืออย่างที่ถ้าผมจะยืนบนนี้โอ้สามารถลงไปว่ายน้ำได้ด้วยอิสระดีนะฮะเกมนี้โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะเดินไปหาแหล่งที่ผมจะสามารถยืนตกปลาได้นั่นเองผมจะเดินตามเขาไปก่อนตรงนี้เฮ้ยเพื่อนรอด้วยฉันขอไปกับนายด้วยร้านขายเรือเฮ้ยโอ้มีร้านขายเรือด้วยนะฮะแต่ว่าผมว่าน่าจะยังมีตังค์ไม่พอเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมจะทำการทำ quest แรกก่อนละกันโอ้นี่ไงมีคนยืนตกปลาตัวนี้เลยแล้วเหมือนเขาสาวปลามาได้หนึ่งตัวนะผมว่าผมจะต้องตกได้แน่นอนเลยคุณผู้ชมเอาละนะการตกปลาครั้งแรกกดเลขหนึ่งเพื่อยื่นเบ็ดออกมาแล้วก็คลิกเพื่อโยนคันเบ็ดลงน้ำโอเคโอ้โยนลงไปแล้วรอให้ฟองน้ำปรากฏขึ้นมาฟองน้ำขึ้นมาแล้ว เริ่มมีฟองน้ำแล้วก็กดอะไรเอาเอาใหม่เอาใหม่คุณผู้ชมผมยังงงๆอยู่รอให้ฟองน้ำปรากฏขึ้นมาใช่ไหมรอฉันรอเอ้ยขึ้นมาแล้วเริ่มมีฟองน้ำแล้วคลิกหมุนเพื่อเอาแล้วทำไมคลิกแล้วมันไม่ได้ต้องใส่จะคลิกช้าไปโอเคโอเคโยนไปใหม่ครับฟิว แล้วเราก็รอให้ฟองน้ำมันเด้งเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาแล้วกดอ๋อต้องคลิกอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชมคือเราต้องคลิกไปเรื่อยๆอย่าให้เส้นให้เส้นสีดำเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่สีเขียวโอเคโอ้อย่างนี้ก็ง่ายนะครับผมว่าการตกปลานี่มันเป็นอะไรที่ easy มากๆโอเคครับตอนนี้เราได้ปลามาหนึ่งตัวแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราก็จะตกต่อกันเลยเว้ยเว้ยโอ้คือปลาบางตัวนี่แม่งมาโคตรไวเลยเว้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ผมนี่คลิกไม่ทันเลยนะแปลว่าตาปลาเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นปลาระดับที่แบบว่าแรงมากๆเลยนะเอ้ยเหมือนมันจะมีคนชวนผมไปตกปลาว่าจะมาจีบผมอย่างนั้นเหรออ่าผมก็อยากจะขึ้นเรือนนายนะแต่ว่าแป๊บหนึ่งอ้าวไปเลย <laughs> เหมือนเขาจะมารับเพื่อนเขาไม่ได้มารับผมนะฮะโอ้โหเสียดายถ้าผมเมื่อกี้ผมเนียนขึ้นไปเนี่ยน่าจะได้นะแต่ว่าตอนนี้ครับเราได้ปลามาสองตัวแล้วเจ๋งเป้งคุณจับปลาเทราส์ได้นะฮะโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ level up แล้วนะแล้วก็เหมือน quest ของเราเนี่ยจะทำเรียบร้อยแล้วผมจะทำการเดินไปหาลุงลอตนี่เพื่อที่เราจะไปส่ง quest ให้กับลุงโอ้แต่ก่อนหน้านั้นนี่คือปลาที่ผมตกได้เลยมันช่างน่ารักจริงๆเลยนะปลาทั้งสามตัวนี้ผมไปแล้วครับลุงลอตนี่เอาผมเข้าไปในบ้านลุงหน่อยโอ้ผมไปตกปลามาให้ลุงได้แล้วพี่กลับมาเมื่อคุณมีปลาสามตัวก็ผมมีปลาสามตัวได้ยังไงล่ะฮะนี่ไงผมมีปลาสามตัวลุงไม่เห็นเลยเนี่ยดูเหมือนว่าคุณลอตนี่จะยังไม่พอใจนะโซรู้สึกว่าผมจะต้องไปตกปลาเพิ่มนะฮะคุณผู้ชมโอเครู้สึกว่าเราจะต้องตกปลาเอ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 าโอเคครับมาทำเลใหม่เวียงเบ็ดไปเหมือนเดิมอ่ามันก็เวียงเบ็ดได้ไกลเหมือนกันเนี่ยรอฟองน้ำไม่มาแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าตัวนี้จะตัวใหญ่เหมือนกันนะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูดิดูหลอดตรงกลางดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่าหลอดตรงกลางนี่หมุนเร็วเหมือนกันนะฮะเอาว่ารอบนี้เนี่ยผมว่าผมน่าจะได้ปลาตัวใหญ่ให้กับคุณลุงลอตนี่ละเยี่ยมหายากทูน่าครีบสีน้ำเงินว้าวไหนดูหน่อยโอ้ ปลาทูน่าผมจะหาปลาอีกสักตัวหนึ่งไปให้ลุงลอตนี่มาแล้วปลาเอ้ยโอ้โหตัวนี้เร็วกว่าเมื่อกี้คุณผู้ชมแต่ว่าโอ้ยปลาตัวนี้ผมอยากได้มากมันเหมือนปลากระทงล่มตัวที่มันปากแหลมๆผมจะต้องทำการคลิกเมาส์ให้อยู่ในสีสีเขียวได้ไหมนะครับปลาดาบในตำนานเฮ้ยได้ปลาดาบเลยค้นพบสปีชีส์ใหม่โอ้โห คุณลุงรถดีผมมาเร็วผมได้ปลาดาบมาด้วยดูสิว่ารอบนี้ลุงจะปฏิเสธผมอีกไหม
ฉันรู้อยู่แล้วนะว่าของแบบนี้มันอยู่ที่สายเลือดตอนนี้คุณมีปลาเป็นของตัวเองและคุณสามารถขายเป็นเหรียญได้เลยนะ
โอ้และไอคนนี้แต่งตัวยังกับยุคสมัยสามก๊กเฮ้ยทำไมมันเท่จังว่าแต่ละคนไปหาแคสเตอร์เพื่อที่เราจะขายปลานะคุณผู้ชมโอ้โหสวัสดีฉันชื่อแคสเตอร์ฉันเดินทางมาที่นี่เพื่อหาซื้อปลาและสิ่งของมีค่าอื่นๆคุณมีอะไรให้ฉันซื้อบ้างไหมแน่นอนครับว่าเรามีอยู่แล้วโอ้โหปลาในตำนานสามารถขายได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดเหรียญเลยเหรอขายไปเลยขายกินปลาเท้าแปดบาท <laughs> ก็ขายแปดบาทก็ขายทูน่าครีบสีน้ำเงินหกสิบเอ็ดบาทปลาผีเสื้อนกกระจิบยี่สิบสองบาทขอบคุณนะไว้คราวหน้ามาอีกล่ะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะอ้าวแต่ว่าอะไรเนี่ยเบ็ดเบ็ดมาตกบนบกได้ยังไงเฮ้ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับตอนนี้เรามีตังค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้ว
คุณทำให้ฉันนึกถึงตอนที่ฉันเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยเรียนรู้วิธีของชาวประมงแบบเก่าๆนะฉันอยู่ที่นี่มานานจนจำความได้ฉันรู้จักเกาะนี้ทุกซอกทุกมุมที่นี่ดีสถานที่หลักที่คุณควรรู้จักเลยก็คือร้านของฟินเขาขายเครื่องมือทั้งหมดที่คุณต้องการสำหรับการผจญภัยนอกจากนี้ยังมีร้านเด็กขาดที่คุณสามารถซื้อเรือได้ที่นั่นนะนะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดที่สำคัญเลยที่ที่สุดในอควาเรียมของคุณนะคุณจะสามารถเอาปลาเนี่ยไปใส่ในนี้ได้อวดผู้คนอะไรแบบนี้นะแค่เพียงเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วที่จะสามารถทำให้คุณตกปลาได้อย่างสบายๆขอให้โชคดี
รู้สึกว่าตอนนี้นะครับเราจะต้องเดินทางไปที่ร้านค้าของทุกๆคนเลยนะเราเริ่มจากร้านค้านี้ก่อนเลยดีกว่าร้านค้าของฟินฮัลโหลฟินโอ้โหหวัดดีฟินนะขายอาวุธยุทโธปกรณ์เหรอเนี่ยเฮ้ยฉันไม่คิดว่าเราเคยเจอกันมาก่อนนะฉันชื่อฟินเป็นเจ้าของร้านนี้ฉันขายเบ็ดตกปลามากมายอุปกรณ์ตกปลาอัปเกรดหอกและไอเทมสามารถช่วยคุณในการเดินทางเนื่องจากคุณพยายามอยู่ที่นี่สามารถช่วยคุณได้นะนี่เอาไปเฮ้ยฟินให้อะไรเรามาก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมดูไม่ทันนะฮะว้าวขอบคุณซึ่งมันตะกี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าฟินให้อะไรผมมาแต่ว่าเหมือนชุดผมจะเปลี่ยนไปหรือว่าผมคิดไปเองวะคุณผู้ชมชุดผมเปลี่ยนไปใช่ไหมเอาละครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปร้านของคนอื่นบ้างนะเมื่อกี้เราไปร้านของฟินมาแล้วใช่ไหมรู้สึกว่าร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะขายเรือดำน้ำใช่ไหมร้านของเด็กขาดในเด็กขาดอยู่ไหนเหมือนเด็กขาดจะไม่อยู่ข้างบนอ๋อเด็กขาดอยู่ข้างล่างเฮ้ยเพื่อนต้องการที่จะล่องเรือในมหาสมุทรอย่างนั้นเลยฉันขายเรือแล้วก็สิ่งอื่นๆนะถ้าคุณต้องการอันที่จริงนะฉันอาจจะมีของขวัญพิเศษให้แก่คุณว้าวไหนคุณให้อะไรผมมาได้รับไอเทมแล้วเหมือนจะเป็นหอกหรือเปล่าฮะเมื่อตะกี้มหาสมุทรเป็นสถานที่ที่อันตรายมันอาจจะมีประโยชน์โอ้เอาไว้ต่อสู้อยากได้เรือเรือมีเลือดด้วยนะครับแปลว่ากลางทะเลเนี่ยมันจะต้องมีการผจญภัยที่สุดยอดรอผมอยู่แน่ๆอาจจะมีเมกาโลดอนมันมีแบบว่าเรือดำน้ำไหมเรือดำน้ำนะอยากได้เรือดำน้ำเฮ้ยเรือมันเท่อยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ยเรือโจรสลัดว้าวนี่มัน Going Merry โอเคครับแล้วเหมือนผมจะได้หอกมานะของลุงเด็กขาดอ้าวแล้วหอกผมหายไปไหนแล้วหอกเอาไว้ปาว้าวคนป่าวิถีคนป่าในการปาหอกแล้วก็ quest สุดท้ายเขาบอกว่าให้เราเข้าชมอควาเรียมของเราแต่ว่าอควาเรียมของเรามันยังไม่มีอะไรเลย <laughs> นี่คืออควาเรียมของผมเหรอเนี่ยโอ้โหว้าวคุณผู้ชมดูปลานะสิจริงๆมันมีปลาเต็มตู้เลยเว้ยแต่ว่ามันเป็นปลาล่องหนนั่นเองนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมเลยไม่สามารถมองเห็นได้ผมมองเห็นอยู่คนเดียวเอาละครับตอนนี้เราเสร็จ quest ทั้งหมดแล้วเราก็จะไปหาลุงเด็กขาดอีกเหมือนเดิมเอ้ยไม่ใช่ลุงเด็กขาดลุงรถนี่เออให้หวัดดีลุงว่าไงคุณสบายดีไหมเอ้าคือตอนนี้ไม่มี quest ให้ผมทำแล้วเหรอลุงลุงให้ quest มาสิลุง <laughs> ลุงจะให้ quest ไหม ลุงจะให้ quest มาไหมลุง